คือระดับน้ำปี 2554
แต่ว่านี่อยู่ทรงโตอยู่ค่ะตอน
ครับ
นี้ก็ทรงโต
ครับตอนนี้เราอยู่บ้านท่าศาลานะครับหมู่ 4ใช่ไหมครับผู้ช่วย
ตำบลยางท่าแจ้ง
จ้ะ
ตำบลยางท่าแจ้งนะครับผมตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านนะครับผมก็เป็นหมู่บ้าน ที่อยู่ห่างไกลจากถนนใหญ่เนาะห่างจากถนนใหญ่กี่กิโลครับคุณพี่
2 โลค่ะ
2 กิโลเนาะแต่ว่าถ้าไม่สังเกต
ค่ะ ไม่รู้ว่ามีหมู่บ้าน
ก็ไม่รู้ก็จะขับเลย
ไม่รู้ว่ามีหมู่บ้าน
นะครับผมความช่วยเหลือก็ มาถึงน้อยนะครับผม
ค่ะกระท่อนกระแท่น
นะฮะก็ตอนนี้ก็มาแค่น้ำดื่มนะครับ ในหมู่บ้านไม่มีร้านค้าเนาะ
ไม่มี
ไม่มีร้านค้าแล้วหมู่บ้านข้างเคียงก็ ร้านค้าก็มีผู้ติดเชื้อโควิดเหรอ
ค่ะใช่บ้านตำบลเขาติดโควิดค่ะ
ครับอ๋อตำบลยางท่าแจ้งมี
อย่างแค่
ผู้ติดเชื้อโควิดก็เลยมีการ
มันบานเลยวันละ80 90เมื่อกี้นี้
อ๋อก็เลยมีการปิดร้านค้า
ติดเชื้อ
ใช่ปิดหมดเลยค่ะ
คราวนี้คือ ของอุปโภคบริโภคก็ไม่สามารถจัดหาซื้อได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็เดือดร้อนมากนะครับผมตอนนี้ อยู่ท้ายบ้านเนี่ยน้ำ ระดับไหนพี่ ระดับหน้าอก
ไม่ใช่
ผู้ใหญ่
นี่คือมันเป็นเม็ด
ผู้เตี้ย เม็ดเหรอ
40ค่ะ
ครับ
เม็ด 40
เม็ด
เมตร
ค่ะ
40
40 เมตร 50เนาะแม่เนาะ
เม็ด 40ค่ะ เม็ด40 50นี่แหละค่ะ
ครับผม
ใจนี่
ไอ้น้ำมากี่วันแล้วแม่
4 วันค่ะ
น้ำมาเข้าวันที่7ค่ะ
น้ำเข้าวันที่7
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วก็ยังทรงตัวอยู่อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะลดเมื่อไหร่เนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงไหมครับที่เหมือนผนังกั้นน้ำจะ
ผนังกั้นน้ำใช่ไหม
ครับผม
ตอนข้างล่างเราไม่รู้แต่ตอนข้างบนก็ถีบที่บ้านสำโรง
ครับ
ค่ะนี่แหละ ตอนข้างล่างเราไม่รู้แต่ตอนข้างบนตกบ้านสำโรงบ้านตาปัดนี่แหละค่ะที่เขาเอาคูกั้นน้ำเอาดินไป
ครับผม
กั้นตามถนนดำอยู่น่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมเพราะว่าตรงนั้นคือน้ำข้ามถนนแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะท่วมข้ามถนนแล้ว นะครับผม ก็ คุณพี่ผู้ช่วยครับก็ ช่วยแจ้งพิกัดนิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็เดินทางยังไง นะครับผมหมู่บ้านครับผม แล้วก็ความช่วยเหลือต้องการอะไรบ้างครับผม
มาถึง
แจ้งได้เลยครับผม
ต้องการพวกเครื่องใช้เนี่ย
พวกใช้
ครับ
สบู่ยาสีฟัน
ครับ
น้ำปลา
ครับ
พวกน้ำมันพืชนี่แหละค่ะมาถึงนี่ค่ะ
น้ำพืช ยาสระผมอะไร
เกี่ยวกับพวก
ครับผม ของใช้ทั่วไปเนาะแล้วก็
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ของที่ประกอบอาหารได้นะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ตัดไฟเนาะ
ยังค่ะ
ยังค่ะยัง
ยังไม่ตัดไฟนะครับผม การเดินทางก็อยู่ เส้น ตรงทางเข้าตรง
ทางเข้าบ้าน
ตำบล
ตำบลยางท่าแจ้ง
บ้านยางท่าแจ้งค่ะ
ยางท่าแจ้งนะครับผม
ค่ะทางเข้าทางบ้านยางท่าแจ้ง
จากทางเข้า
ครับ
เข้ามาประมาณ 2 กิโลจะถึงจุดบ้านท่าศาลาค่ะ
ยางท่าแจ้ง
ครับผม
เส้นกู่ทอง
ครับ
นี่ก็จะเป็นเรืออีกลำอันนี้เรือส่วนตัวไหมครับหรือว่า
อ๋อนี่ไง
ใช่
นี่ค่ะเรื่องนี้เรือส่วนตัว
ส่วนตัวค่ะ
แสดงว่า
สัญจรก็
หมู่บ้านก็ยังขาดเรือ นะครับที่จะอำนวยความสะดวก
เอาไปให้พวกที่บ้านอยู่
บ้านเขาเอาไปให้บ้านสำโรง
ครับ
กับบ้านปาปัด
ก็เลยไม่เพียงพอนะคะ
บ้านปาปัดบ้านปาเดือกสามหมู่บ้านค่ะ
ครับ
ก็คืออาจจะประเมิน
เขา
ไม่
จาก
กันดารกว่าเรากันดารหมายความว่า
ค่ะ
จำนวน
จำนวน
ประชากรเยอะ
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 ครับ
ครับผม
ค่ะนี่ก็ไป หมู่บ้านนี้มันมีร้อยเท่าไหร่ที่มีสิทธิ์ใช้เสียง155 คน แต่คน แต่ส่วนมากมันก็ไม่อยู่เท่าไหร่นะคะเนาะ
ครับ
ครับผม
นั่นแหละ
แต่ว่าก็
บ้านเล็ก
น่าจะเริ่มทุเลาลงแล้วแหละในพื้นที่ที่ว่าเนาะมีเรือมีอะไรเยอะก็
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับบางส่วนนะครับก็อาจจะได้รับการจัดสรรมาฝั่งนี้นะครับซึ่งมีความต้องการ นะครับมีความต้องการอย่างมากเพราะว่าเนี่ยครับสัญจร มีเรือนะครับมีเรือแค่นี้เอง
มีสาม
มีเรือสามลำค่ะ
นี่
มีเรือสามลำ
นะครับ ตอนนี้มีเรือ3ลำนะ
อืม
เป็นเรือ
เดือดร้อน การสัญจร
ส่วนตัวค่ะ
ครับ
การเดินทางของ
ชาวบ้านก็เข้าออกลำบากมากนะครับตอนนี้
คือตรงนี้แห้งเพราะว่ามีคันดิน
ใช่เขาเรียก
ครับ
ถ้าไม่กั้นคันดินเนี่ยก็
ผนัง กั้นน้ำค่ะเขาเรียก
ครับผม
ครับ
มันก็จะไหลท่วมนาท่วม
ผนังกั้นน้ำ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะไปเข้าที่นา
ครับ
ครับ
เพราะช่วงนี้ข้าวมันกำลังจะออกรวงแล้ว
ทั้งตำบลเลยแหละถ้า
จะเข้าไปนี่มันจะเป็นตำบลยางท่าแจ้ง
ครับ
ตำบลเขื่อนตำบลยางน้อยยางใหญ่
มันจะไปหมดเลย
ไปโน่นค่ะเข้ากูสุมเลยน้ำตัวนี้ค่ะ
ก็เลยบล็อกไว้ตรงนี้
ค่ะใช่ใช่ให้มันถ้ามันเข้าก็ให้เข้าบ้านสำโรงไปเลย
ครับ
ครับผม
มันเพราะว่ามันจะ
ก็ไปทางเดียวไปเลย
ค่ะตรงนี้เอาไว้นี่จะประมาณ10,000 กว่าไร่ค่ะ
ครับผม
หมื่นกว่าไร่นะครับผม
ประมาณ 10,000 กว่าไร่
คือมีวิธีการจัดการ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้แต่ว่า บ้านเรือนรับน้ำเต็ม
เต็ม
เต็มค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เต็มหมดเลยค่ะ
เขาไม่อยากให้ท่วมนา
ไม่อยากให้ท่วมนาค่ะ
ไม่อยากให้ท่วมนา
กับท่วมแต่
ก็เลยให้ท่วมบ้านแทน
ค่ะเพราะว่า
โอ้โห
ทุ่งนาเอาเข้าไว้ก่อน
ก็เลย
คือข้าวนี่กินเป็นปีไงน้ำท่วมเดี๋ยวก็ลด
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ข้าวนี่ต้องเก็บกินเป็นปีความหมายอ่ะ
ใช่
ครับผม
แล้วก็การสัญจรตอนนี้ค่อนข้างลำบากนะครับเดินลงไปก็คือยิ่งไกลไปยิ่งลึก
ครับ
ใช่ใช่
นะครับเดินก็ยัง
มันลึกลึกไปเรื่อยอ่ะ
ลำบาก
ที่ข้างล่าง
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว เราก็จะส่งข่าว
จะไปยังไว้แท้
ใช่ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ช่วยเหลือเพราะว่า น่าจะ อยู่แบบนี้เป็นอาทิตย์เนาะพี่เนาะ
ครับผมสำหรับความช่วยเหลือต่างๆนะครับผมก็ยังเหลือ
นี่ตอนนี้ก็ยังไม่พ่อก็ยังข่าวว่ากรมอุตุนิยมบอกว่าจะมีพายุ
ยังมีอีกเยอะนะครับที่ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับผม
ไซก้อน เข้ามาอีกก็ ถ้ามีฝน
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อยู่ขาลงแป๊บๆอยู่
บ้านท่าศาลานะครับหมู่ 4 ตำบล
ถ้ามีฝนเข้ามาเนี่ยก็
เติมน้ำ
ยางท่า
เรียบร้อย
เข้าไปอีกเติมไป
แจ้งนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับตอนนี้ก็
เรียบร้อย ไม่รู้ว่ามันจะเข้าตอนบนหรือตอนล่างภาคอีสานตอน
ประชาชนเดือดร้อนนะครับผม
ที่หนึ่งวะนี่
ไงไงเด้อ
คือมันเป็นนักสีเลือดเนี่ยนี่
โอ้แม่งกี่แล้ว
อ๋อมันเกยตื้นอยู่ครับเดี๋ยวออกไปสักหน่อยหนึ่งมันก็จะโอเคแล้ว
ตื่นอยู่ โอ้โห
หัวลม
ขยับไปข้างหลังอ๋อ
นั่นนู่นดึงกระติกไปอีกอ่ะ
เดี๋ยว <coughs> คุณพี่จะขึ้นไหมคุณพี่ข้างหลังได้ขึ้นเรือไหมครับ
นั่งนักเอาดึงไปดึงไป ให้มันเกึ่งกันให้
ถ้าไม่งั้นขยับขึ้นไปให้มัน balance กันหน่อย
เจ๊แดงอันไหมยับไปไหม
มันเกึ่งกัน
ขยับไปอีกขยับไปอีก
มันไม่เกึ่งกันหันตูดใส่กันบาดนี้
ไป
ครับ
โชคดี
ขอให้ปลอดภัยครับผม <laughs> นะฮะ ไม่ใช่หัวขมำมุดลงมาหรอก นะครับนี่แหละครับการสัญจรเข้าไป ในหมู่บ้าน ก็ทุลักทุเลแหละครับทุลักทุเลเพราะว่า สะพาน
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง KOOHOOSOOTAR ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูแลนะคะนะ